รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Today Show ครับ ในวันนี้นะฮะเด็ดๆ ดีๆ ก็คือ Talk Show กล้าพูดได้เลยเพราะว่าเป็นละครเรื่องสุดท้ายที่คุณปอทฤษฎีเล่นไว้
ครับผม
ละครเรื่องนี้ก็คือท่านชายกำมะลอนั่นเองนะครับเป็นละครเย็นของเรา แต่วันนี้ คุณปอมาไม่ได้ เราทราบกันอยู่แล้วคุณปอเสียชีวิตไปแล้ว แต่ผลงานยังอยู่
ครับ
เมื่อผลงานของคุณปอยังอยู่ผมพูดตรงๆ ผมเป็นคนที่รักเขาเอามาเชิดชูกัน
ครับ
แต่ว่าเวลาเอามาเชิดชูกันวันนี้คนที่มาร่วมรายการท่านรับรองได้ว่าสบายใจสะใจจริงๆเพราะว่าผู้จัดมาก่อนเลย
โอ้มา
เล่นด้วย
เล่นด้วยและขอโทษนะฮะ
เล่นเป็นอะไรนะครับ
เป็นเมียคุณปอฮะ เป็นเมียคุณปอนางเอกตัวจริงมานะฮะน้องพริมมานะฮะน้องเนยโชติกามานะครับแล้วก็เบสก็มานะครับแล้วก็ยังมีแคโรไลน์แคโรไลน์นี่ไม่ได้เลยฮะโอ้โหเหลือเชื่อเลยฮะ
แล้วก็คุณเอพศินอีกนะครับแล้วก็คุณป๊อกก็มานี่
แล้วก็มีเฟิร์สและโอมมากันหมดเลย
ท่าน
ไม่ดูท่านจะเสียใจสนุกสนานมากละครเรื่องนี้และ Talk Show ของเราก็สนุกเช่นกัน
ใช่ครับและที่แน่ๆแปลกเคซ่าวันนี้มีไหม
โอ้โหโดยเฉพาะแปลกเคซ่าไม่น่าเชื่อนะครับใช่ไง
เอาไม่มีเหรอ
ไม่มีครับ
เพราะว่าช่องเอาเวลาไปใช้ถ่ายทอดครับ
แต่ Amazing ต่างแดนยังอยู่ในสัปดาห์นี้เราคงต่อเนื่องกันนะครับอยู่ที่เคปทาวน์ครับเคปทาวน์วันนี้ถูกใจทุกคนถูกใจท่านประธานมากครับเพราะมีถนนโรแมนติกที่สุดครับรถเลี้ยวไปตามมหาสมุทรนะครับและมีแบบสิ่งที่คุณต้องชอบมาก
อะไรอะ
ธรรมดาคุณดื่มน้ำองุ่นบ่อยมากนะฮะที่นี่เขาจะมีแบบไร่ไวน์ทำองุ่นบ่อยมาก และที่สำคัญเขาจะมีเกาะหรือหาดที่มีนกเพนกวินที่สวยที่สุดใน
เกาะนกเพนกวินเหรอ
ถูกต้องนะสวยมากมีทุกพันธุ์เลยนะฮะเยอะแยะเต็มไปหมดวันนี้จะได้เห็นอย่างชัดเจนและที่สำคัญคุณจะได้รับประทานเนื้อนกกระจอกเทศแต่มาในรูปแบบไหนต้องคอยติดตาม
อย่าพลาดเด็ดขาดนะครับเพราะว่าเป็นความสนุกสนานเป็นความสุดยอดของเราจริงๆและถ้าเกิดท่านพลาดพรุ่งนี้ท่านจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่อง ขอบคุณมากมากครับ กลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งนึงครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการ Today Show และนี่คือช่วง Talk Show ของเรา ถ้าท่านผู้ชมพบความจริงว่าในชีวิตจริงๆของท่านพบแต่คนโกหกหลอกลวงพบแต่คนที่ไม่จริงใจพบแต่คนที่ มันทำไมเขาไม่พูดความจริงทำไมเขาไม่ทำอะไรจริงๆท่านดูละครเรื่องนี้ดีกว่าครับท่านชายกำมะลอแล้วท่านจะเห็นเลยว่าสังคมที่ท่านอยู่ดีกว่าเยอะมากครับ เพราะในท่านชายกำมะลอเนี่ยเป็นเรื่องราวซึ่งแสดงให้เห็นรวบรวมตัวต่างๆเข้ามาเลยว่าความไม่จริงใจความอยากของมนุษย์เนี่ยมันสร้างอะไรหลายๆอย่างแล้วมันทำให้คนของเรากลายเป็นคนอีกคนหนึ่งไปได้ท่านชายกำมะลอเป็นเรื่องสุดท้ายของปอทฤษฎีที่เล่นไว้ในเรื่องเขาจริงๆแล้วนะเป็นแค่ยามเท่านั้นเองนะครับแล้วก็วันหนึ่งไปเจอสูทตัวหนึ่งอยู่ในห้องน้ำแล้วจับมาใส่พอออกมาจากที่เคยโดนคนนั้นว่าคนนี้รังแกคนนั้นเคย ดูถูกเหยียดหยามพอใส่สูทเอ๊ะมันกลายเป็นคนเท่ขึ้นมาเลยกลายเป็นคนที่เขาเคารพนอบๆปอคิดได้ทันทีเลยว่า ไอ้เครื่องแต่งกายตรงนี้ไอ้การเปลี่ยนแปลงตรงนี้มันจะทำให้เราเป็นคนอีกคนหนึ่งได้นั่นเป็นจุดเริ่มต้นที่จุดประกายให้เขาเข้าไปสู่สังคมอีกสังคมหนึ่งซึ่งเขาไม่รู้จัก แล้วไปเจอผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งร่ำรวยมากๆเลยผู้หญิงคนนี้คือคุณยุหรือว่ายุวดีครับเล่นเป็นคุณไฉไล ในเรื่องเป็นคนรวยมากๆและเป็นผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งอยากจะกินเด็ก ไม่สนใจ ว่าใครจะมาอย่างไงไงก็ตามแต่ชอบคนนี้จะกินให้ได้ แล้วเรื่องราวก็เกิดขึ้นและผูกพันพัวพันเต็มไปหมดเลยละครเรื่องนี้ดูแล้วได้อะไรได้รู้สึกว่าจริงๆแล้วความต้องการของมนุษย์ที่มันซ่อนอยู่ข้างในลึกๆเนี่ยแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน และที่สำคัญที่สุดตัวเล่นทุกๆตัวเล่นได้อย่างสนุกสนานเฮฮาเป็นอย่างยิ่งละครออกไปแล้วครับวันนี้ส่วนหนึ่งเฉพาะส่วนหนึ่งมาร่วมรายการกับเราแต่เฉพาะส่วนหนึ่งที่ว่านี้ท่านผู้ชมเห็นแล้วจะชื่นใจเลยครับขอเชิญท่านผู้ชมพบทั้งหมดจากท่านชายกำมะลอครับ สวัสดีสวัสดีครับทุกคนสวัสดีลูกสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีเชิญนั่งครับเชิญนั่งครับ มันถือเป็นการให้เกียรติกับรายการเป็นอย่างยิ่งที่ตัวแสดงมาขนาดนี้ครับข้างมากและดีใจจริงๆนะครับผมต้องพูดถึงปอสักนิดหนึ่งเราทุกๆคนในที่นี้รักเขา เรารู้แล้วว่าเขาไปสู่สุคติภพแล้วแต่นี่เป็นการแสดงเรื่องสุดท้ายของเขาเพราะฉะนั้นถ้ามาถึงตรงนี้แล้วจะไม่พูดถึงเขามันเป็นไปไม่ได้ อันนึงก่อนอื่นเลยถามฐานะผู้จัด
ค่ะ
ละครออกอากาศไปเรียบร้อยแล้วการตอบรับเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ดีนะคะ พี่ก็เช็คตามตลาดนะคะพี่ต่อย
ครับ
ยุก็ไปเช็คตามตลาดที่คนดูช่วงเย็นๆน่ะจะดูเยอะเหมือนกันค่ะ
โอ้โหมีแต่คนเขาดูแล้วเขาก็นั่งหัวเราะหัวใคร่กันเขาชอบใจกันมากๆเลยนะครับจริงๆแล้วท่านชายกำมะลอเป็นเรื่องของคนที่โกหกหลอกลวง
ใช่ค่ะ
คนที่อยากจะอยู่ในอีกสถานะหนึ่ง
ค่ะ
ท่านผู้ชมเชื่อไหมที่นั่งอยู่ตรงทางด้านนี้นะครับ1 2 3 4 5และทางด้านนี้1 2 3 4 9 คนมีคนจริงใจอยู่คนเดียวครับ ทั้ง9คนมีคนจริงใจอยู่คนเดียวนะครับคือน้องพริม น้องพริมเป็นนางเอกของเรื่องเป็นคนเดียวที่จริงใจเดี๋ยวเราจะมาดูว่าตัวอื่นๆเป็นอย่างไรกันนะครับคือโกหกกันหมดในบทบาท
ค่ะ
นะครับเอาตรงนี้ก่อนเลยท่านชายกำมะลอเป็นเรื่องที่จะต้องพูดถึงคนที่มารับบทบาทคือพระเอกของเราคือปอเขานะครับ เขาเป็นยังไงบ้างครับ ท่านชายใช่ไหมท่านชายเทพยิ่งยง
ค่ะ โดยปกติจริงๆปอไม่เคยเล่นกับยุเลย
ครับ
เป็นเวลา10 กว่าปี11 ปีประมาณที่เขาเข้ามา
ในวงการ
อยู่ในวงการนี้
ครับผม
เป็นครั้งแรกที่ร่วมงานกันแรกๆก็กังวลเหมือนกันค่ะว่าทิศทางของการแสดงเนี่ยเขากับเรามันจะไปกันได้ดีแค่ไหน
ได้ร่วมงาน ครับ
แต่พอเขาเริ่มมาถ่ายทำก็จะรู้ว่า เขาก็ตั้งใจมาเต็มที่แล้วก็พร้อมที่จะเรียนรู้จากกับเรานะคะกับเรา
แบบของเรา
แบบของเราค่ะแต่ละที่ก็คงมีแบบแผนไม่เหมือนกัน พอทำงานไปตั้งแต่ต้นจนจบ เราทุกคนหมายถึงทั้งทีมงานนะคะต้องบอกว่ายินดีที่ได้รู้จักกันค่ะ
มันเป็นอย่างนั้นจริงๆสำหรับผู้ชายคนนี้
ค่ะ
ผู้ชายที่ง่ายๆสบายๆทะลึ่ง ในกอง
ค่ะ
นะทะเลน มีความสุขแต่เวลาการแสดงบทบาทเขาผมเคยพูดถึงเขาเสมอเลยนะว่าเขาเป็นคนที่เล่นอะไรได้แล้วพอเขาเล่นเสร็จแล้วเนี่ยนะลองนึกภาพเอาใครก็ได้แล้วจับไปเล่นแทนเขาเราจะรู้เลยว่าไม่มี
ค่ะ
มันแปลกมากๆเขาเล่นได้อย่างชนิดที่ งดงามในความเป็นเขาถามน้องพริมน้องพริมเพิ่งเจอพี่ปอครั้งแรกเหมือนกันพี่ปอเป็นยังไงเล่นด้วยแล้ว
ใช่ค่ะครั้งแรกค่ะ พี่ปอเป็นคนตอนแรกเกรงค่ะเพราะว่าพี่ปอดูเป็นรุ่นใหญ่ใช่ไหมคะแล้วพิมเป็นนักแสดงหน้าใหม่ก็ พอเข้าซีนด้วยกันครั้งแรกกลายเป็นว่าสบายมากเพราะว่าพี่ปอรับส่งดีแล้วก็พี่ปอมี
อ๋อเขาไปรับส่งที่บ้านเลยเหรอครับ
ไม่ใช่ค่ะ โอ๊ยตาย <laughs> ไม่ใช่ค่ะก็รับส่งบทกันได้ดีค่ะแล้วครั้งแรกด้วยแล้วก็เป็นครั้งแรกที่พิมเล่น
อ๋อโอเค
comedy พี่ปอจังหวะดีมากแล้วเขาก็จะมีความเป็นธรรมชาติอะค่ะไม่ fake ไม่แบบไม่ปั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สายตาเขายิ้มมุมปากนิดๆของเขาเสน่ห์สุดๆเป็นเสน่ห์ที่แบบเวลาเขาทำอะไรตรงนี้เราจะเหมือนว่าเอ้ยเขาทำได้ยังไงก็ไม่รู้ต้องไปถามเมียเขาต้องไปถามเมียเขา
อ่าใช่ค่ะ ค่ะ
ในเรื่องน่ะมีเมียเขาอีกคนนั่งอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับเนยเป็นเมียปอใช่ไหม
เป็นคนที่สองต่อจากอาค่ะ
โอ้ย อย่าให้พูดถึงคนแรกเลย
อันนี้คือนางเอกคนแรกค่ะในเรื่องของท่านชาย
คนแรก เดี๋ยวจะมาพูดถึงเขาว่าทำไมเขารับบทนี้เนยคะเป็นไงบ้างเข้ากับปอ
ค่ะ โอ้ยสนุกค่ะพี่ปอเป็นคนแบบน่ารักมากจริงๆแล้วก็ friendly แล้วเรื่องนี้คือเขาตั้งใจมากด้วยความที่บท character ต่างๆคือพี่ปอน่าจะไม่เคยเล่นประมาณนี้มาก่อนค่ะที่เป็น comedy แล้วแบบขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะในเรื่องก็จะแบบว่าต้องเล่นกับเนยค่อนข้างเยอะเหมือนกันก็จะคุยกันเรื่องเฮ้ยอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ดีไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ทำงานสบายมาก happy มากค่ะ
ทำงานกับมืออาชีพ
ใช่
ครับผมมามืออาชีพอีกคนหนึ่งดีกว่าและในฐานะที่เป็นเมียคนแรกและในฐานะที่เป็นผู้จัดด้วยนะครับท่านผู้ชมทราบความจริงไหมมันมีฉาก
แม่คนแรก
love scene ที่เขาต้องเข้าด้วยกันกับปอสีสันบันเทิงจะไปถ่ายก็ไม่ได้ ห้ามถ่ายภาพนิ่งไม่ได้ ห้ามถ่ายวิดีโอไม่ได้ใครไม่เกี่ยวข้องกับฉากนี้ออกไปให้หมด มันหมายความว่าคุณอยากจะทำ feeling กับเขาสองคนเลยเหรอครับ หรืออะไรกันแน่ครับ
ถ้าพูดไปตามความจริงนะคะ
ครับ
ดิฉันหย่าร้างมา
โอ้ดิฉัน เอาหย่าร้างมา
ดิฉันหย่าร้างมานาน
นานมาก
การจะถูกเนื้อต้องตัวกับผู้ชายหนุ่มๆคนหนึ่งเนี่ยมันต้องทำสมาธิมากนะคะ
โอ้โห มันต้องทำสมาธิ
มาก
แล้วอายมากๆอ๋อเหรอ
อายแต่คงไม่อายค่ะ ก็ดีนะ
อ๋อก็ดี
ก็ดีค่ะ ก็ดีนะคะ
เหรอ การแสดงพอเข้าบทเข้าซีนครับผม รู้เบื้องหลังเอามาบอกท่านผู้ชมปอเขาจะเดินไปบอกพี่ยุของเขาว่าเฮ้ยสบายพี่สบายสบายนะไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลง่ายๆเดี๋ยวเรามา จริงๆกันใช่ไหมเวลาเข้าบทเข้าตามันง่ายอย่างนั้นจริงไหม
ไม่ง่ายค่ะ หนึ่งดิฉันก็ไม่ค่อยเคยชินนะคะ สองร่างกายก็ไม่เอื้อ เพราะว่าเสื้อผ้าที่ใส่มันก็จะทำให้เรารู้สึกว่ามันจะทำให้มันพลิ้วกว่านี้ไม่ได้ค่ะมันก็ได้ตามอายุ
โดยปกติแล้ว character คุณรับบทเป็นคนใช้ซะส่วนใหญ่
ใช่ค่ะ
นะครับ แล้วหรือไม่คนใช้ก็จะเป็นตัวโน้นตัวนี้เป็นตัวไกลๆ
ค่ะ
คราวนี้เล่นมาเป็นนางเอกของเรื่องเลย
ค่ะ
นะฮะเป็นตัวแรกเลยเปิดตัวมากินเด็กเลย ทำไมยอมรับเล่นเรื่องนี้ครับ
ก็คิดว่าถ้าไม่รับเล่นเรื่องนี้นะคะก็คงไม่มีโอกาสเป็นนางเอกอีกแล้ว
ลีลายั่วยวนผู้ชายลีลาเซ็กซี่เอามาจากไหน
มันอาจจะอยู่ใต้จิตสำนึก
โอ้โห
ลึก
ยุพอใจไหม
ๆพอใจค่ะ
พอใจกับการแสดงพอใจกับการแสดงทุกๆตัวที่เอาเข้ามาตอนนี้ในฐานะผู้จัดละนี่ในฐานะแสดงมันผ่านพ้นไปได้อย่างดี
พอใจค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตัวเราผ่านแน่ คุณผ่านจริงดูแล้วมันขำคือไม่ได้ผ่านว่าคุณเซ็กซี่อะไรนะแต่ดูแล้วมันเห็นความจริงอ่ะท่านผู้ชมว่าเออนะ
แกคงอยากได้จริงๆ
แกคงอยากได้ของแกแกพาไปออกงานแกไปอะไรแกก็บอกว่าน้องชายมาจากต่างประเทศมาหายไปตั้งนานเลยแต่ตลอดเวลาแกก็คอย ของแกแกมีความสุขนะมีความสุขตัวที่เข้าทั้งหมดตรงนี้คุณพอใจไหม
ค่ะ โอ้เด็กๆทำงานดีมากค่ะงานเรื่องนี้สำเร็จด้วยนักแสดงเนี่ยตั้งใจมาทำงานจริงๆแล้วก็ได้บทบาทแล้วก็ให้เขาทำอะไรที่เขาไม่เคยทำ ในความเป็นมนุษย์จริงๆออกมาเนี่ยเขาก็ทำ
ครับ
ค่ะและบางคนเล่นเรื่องแรกกับเราเนี่ยอย่างโอมก็ต้องปรับตัวเขาก็งงๆอยู่แรกๆเอ๊ะมันทำไมดุกันขนาดนี้หรือว่าเคี่ยวเข็นกันขนาดนี้
โอมเนี่ยเมื่อก่อนเขาเล่นเป็นผู้ดีมากๆเลยนะ
ค่ะตอนนี้
ในเรื่องเดิมของเขาที่เราได้ดูการแสดงเขาแล้วเขาอายแคกจนตายไปนะแต่เรื่องนี้โอมเป็นไงรับบทเป็นใครครับ
ใช่ครับ เรื่องนี้รับบทเป็นชายน้อยครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยที่บ้านเรียกว่าไอ้น้อยครับ
เห็นหรือยังว่าแต่ละคนนี่กำมะลอทั้งนั้น
ใช่
ที่บ้านเรียกไอ้น้อยแต่อยากเป็นชายน้อย
ใช่ครับคือคุณพ่อผมเนี่ยเป็นคนขับตุ๊กๆครับคือเฮียหมูเนี่ยฮะ ใช่เขาก็จะบอกว่าเนี่ยคือผมก็จะมโนว่าเนี่ยเราเนี่ยมีเชื้อเจ้าจากสมัยอยุธยาอะไรเงี้ย
มโนเองเลย
ใช่
มโนเองรับบทเรื่องนี้มันพลิก character คุณเลยเป็นไงบ้าง
พลิกมากเลยคือเรื่องนี้เนี่ยมันจะเป็นคนที่กะล่อนโกหกตลอดเวลาเลยคือปั้นน้ำเป็นตัวตลอดเวลาโกหกเพื่อนโกหกทุกอย่างเลย
มันไม่ยากสำหรับการเล่น
ผมว่าจริงๆแล้วมันยากมากเลยครับเพราะว่าแต่ว่าทางยูมาก็ได้เรียกไปเวิร์กช็อปหลายรอบมากจนเอาให้ได้
จนสามารถปั้นน้ำเป็นตัวได้
ครับ
นั่นคือโอมนะครับซึ่งรับบทเป็นเนี่ย มโนอะมโนจริงมาที่เฟิร์สดีกว่า
ครับผม
เฟิร์สเนี่ยมันใสๆนิ่งๆเลยนะ หน้าตามันสดใส นิ่งมันน่าจะเป็นพระเอกจริงๆเลยนะ เล่นเป็นใครครับ
ในเรื่องนะครับก็รับบทเป็นเงียบครับเป็นลูกของเจ้าของร้านเพชรแล้วก็เป็นเด็กที่ไปเรียนเมืองนอกมาแต่ว่าเรียนไม่จบครับ ใช่ก็คือตอนแรกเนี่ยถูกพ่อแม่เรียกตัวให้มาช่วยงานพ่อแม่แต่ว่าเราช่วยงานไม่ได้ครับวันๆก็เอาแต่เที่ยว
ในเรื่องชอบใคร
ในเรื่องนะครับจริงๆผมก็ชอบไปทั่วนะครับผมจริงๆก็คนแรกที่ชอบก็คือพี่พิมพิมาครับผม ในเรื่องตอนแรกก็จริงๆตอนแรกเราก็ไม่ชอบเขาแต่เห็นแบบว่าเขาแบบแต่งตัวแบบถูกใจเรามากจนแบบว่าโอ้โหต้องจีบแน่นอนคิดว่าเขาชอบแต่จริงๆเขาไม่ได้ชอบเราครับ
เฟิร์สเล่นเป็นไงครับ
ก็ดีมากค่ะเขาเคยเล่นคิวบิกกับยุมา
ใช่
ค่ะก็ดีดีขึ้นเรื่อยๆ
ผมว่าพัฒนาการเขาดี
ค่ะ
เล่นแล้วตาไปแล้ว
ค่ะ
ตาไปแล้วไม่มีจังหวะขัดเขินไม่มีแล้วส่วนอีกคนต่อมาไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ ไม่อยากจะพูดถึงเลยนะ
ครับ
คุณมันมืออาชีพ
พูดถึงสักนิดนึงก็ได้
เอาได้
สักนิดนึงดีครับผม
ป๊อก
ครับผม
ป๊อกเล่นคู่กับเอ
ครับ
ในเรื่องนี้ป๊อกกับเอคู่กัน
ครับ
เห็นป๊อกเห็นเอเห็นเอเห็นป๊อก
ครับ
นะ ป๊อกเคยเล่นเป็นเกย์สักกี่หนในชีวิต
จริงๆมันเป็นบทบาทที่ผมอยากเล่นมานานแล้ว
อ๋อเหรอ
จริง
อ๋อ พวกเราอยากเปิดเผยตัวตน
ไม่ใช่อย่างนั้นครับ คือมันจะเป็น <laughs> มันเป็นบทพิสูจน์ของความเป็นนักแสดงหนึ่งซึ่งเราเป็นผู้ชายแท้ๆแต่ว่าเราต้องเล่น แต่จริงในเรื่องผมไม่ได้เป็นเกย์นะครับคือผมแค่หลอกใช้เขา
หลอกใช้
เพื่อไปเอาตังค์อีกทีหนึ่ง
พูดง่ายๆว่ามีเมียเป็นเกย์
ใช่ครับคือเราโขกสับเขาทุกอย่างเพื่อให้เขาไปหลอกเอาตังค์จากผู้หญิงมาให้เราอีกทีหนึ่ง
คือสภาพเราหลอกไม่ได้แต่สภาพเขาน่าจะไปหลอกมาได้
หลอกได้ครับ
ชอบไหมกับการแสดง
มันมาก
มันมากคุณเข้ากับเขาเป็นไงบ้างถามจริง
ๆคือเวลาเข้าฉากกับพี่เอพี่เอเขาเล่นเต็มที่เขาส่งมาเต็มที่ผมก็เลยเล่นได้เต็มที่เวลาจะตบจะข่มขืนเขาจะอะไรผมก็แบบ จะหอมแก้มจะจิกจะกัดบีบจับก้นโอ้โหเต็มที่หมดเลย
แล้วจับเขาได้เต็มที่ทั้งนั้นเลยดูตัวเขาดิ
ตอนที่จับนี่ฟีลลิ่งมันได้มาก
เอา
มันแบบ
ละครเรื่องท่านชายกำมะลอนักแสดงมาเต็มห้องส่งเลยฮะโอ้คุณยุวดีผู้จัดก็มาแม่พี่ยุครับผมก็เล่นละครได้นะครับ
Today Show.